กัน สาม วัน
ค่ะ
ตามมติคณะรัฐมนตรีครับศุกร์ที่ สิบสาม เป็นต้นไปนะครับเนื่องในวันสำคัญคือวันนวมินทรมหาราชเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับกิจกรรมในแต่ละพื้นที่นะครับโดยทางเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับรับบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราชพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นางจิรพรโมสิกรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนร่วมกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลศรีสังวาลเปิดรับบริจาคโลหิตและอวัยวะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราชพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยมีข้าราชการและประชาชนเดินทางมาบริจาคเป็นจำนวนมากเพื่อสำรองโลหิตและอวัยวะไว้ช่วยเหลือผู้ป่วยในยามฉุกเฉิน
ทั้งนี้เหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนขอเชิญประสบนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมบริจาคโลหิตเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราชตลอดเดือนตุลาคมโดยผู้ประสงค์บริจาคโลหิตและอวัยวะสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนหรือที่ธนาคารเลือดโรงพยาบาลศรีสังวาลในวันและเวลาราชการค่ะ
สำหรับการเตรียมตัวก่อนการบริจาคโลหิตครับควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย หก ชั่วโมงรับประทานอาหารเช้าก่อนมาบริจาคงดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนมาบริจาคอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงงดสูบบุหรี่ก่อนและหลังบริจาคโลหิต หนึ่ง ชั่วโมงเพื่อให้ปอดฟอกโลหิตได้ดีส่วนสตรีต้องไม่อยู่ในระหว่างมีประจำเดือนหรือตั้งครรภ์ ก็ไม่เพียงแต่แม่ฮ่องสอนคุณผู้ชมครับถ้าหาก